สวัสดีครับ วันนี้พี่ปลัดจะพาไปชิมก๊วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟไส้ทะลักนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มจอดรถแล้วเราก็เดินเดินกันเลยนะครับ ร้านอยู่ตรงไหนวะ ดูซ้ายดูขวานะครับ น่าจะเลี้ยวซ้ายครับ มาแล้วครับ เจอแล้วครับ เราเห็นป้ายแล้วครับ หม้อไฟไส้ทะลักนะครับ ก๊วยเตี๋ยวเรือแหลมฉบัง เดี๋ยวเปิดเมนูกันเลยครับ เหลาหม้อไฟครับ สูตรเด็ดเลยนะครับ หมูล้วนๆ นะครับ ร้านนี้ไม่มีเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ ตักไปมีแต่เนื้อแต่หมู ต่อไปนะครับ ตำมั่วครับ พิเศษสุดซิกเนเจอร์ของร้านเลยครับ เผ็ดแสบลิ้นเลยนะครับ